สวัสดีครับ พบกับพวกเรา FRG Frigid กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปโชว์แมตช์นะครับที่เป็นการปะทะกันระหว่าง Nova Grapper นะครับ สาย God Hand กับ Neo Nectar นะครับสาย a b o l o s ผสมทหารเสือนั่นเองนะครับซึ่งเป็นของใหม่ล่าสุดเลยนะตอนนี้นะครับ ซึ่งผู้ที่รับหน้าที่ในการบรรยายนะครับก็คือผม FRG Frigid Tofu นะครับซึ่งสำหรับ Nova นะครับในคลิปนี้นะครับก็ยังเป็น Nova ที่ยังไม่มีของเสริมที่เป็น BT นะครับยังเป็น Nova ที่มีแต่ CP07 นั่นเองนะครับเราก็จะมาดูกันว่าด้วยของเสริมณตอนนี้เนี่ยของ Nova นะครับกับของใหม่ที่เป็น Neo เนี่ยจะมีการต่อสู้กันอย่างสูสีหรือว่าสนุกสนานกันแค่ไหนนะครับมารับชมกันได้เลยนะครับ และตอนนี้นะครับก็มีการเลือกไปก่อนไปหลังกันแล้วนะครับ ทางฝั่ง Neo Nectar ได้เป็นฝ่ายบุกก่อนนะครับทำการเปลี่ยนมือนะครับ ทางฝั่ง Neo Nectar เปลี่ยนมือไป5ใบนะครับส่วนทางฝั่ง Nova Grapper นะครับเปลี่ยนมือไป3ใบนะครับ แล้วก็มาดูกันว่า Neo Nectar นะครับชุดล่าสุดนะครับที่ได้สายใหม่อย่างสาย Aboros Sephiroth Dragon เนี่ยถ้าเกิดนำมาผสมกับทหารเสือนะครับจะมีความโหดแค่ไหนเรามาชมกันเลยครับ เข้า turn ทางฝั่ง Neo Nectar นะครับ ride นะครับเป็น Aboros Blunt นะครับและจบ turn เลยนะครับ เข้า turn ทางฝั่ง Nova Grapper นะครับ ดูซิว่าจะ ride เป็นอะไรนะครับเป็นฝ่ายได้บุกก่อน ride เป็น Silver Fleet นะครับ skill ตัวเริ่มจั่วหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกฝ่ายเป็นเกรดหนึ่งขึ้นไปนะครับได้ Quick Shield นะครับ จากนั้น call Gun Trooper ลงมา boost เลยนะครับและโจมตีนะครับอยากจะฮิตมากๆซึ่ง skill ของ Silver Fist นะครับถ้าโจมตีฮิตนะครับ จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับจากการทิ้งมือหนึ่งใบนะครับ ก็ช็อตนี้ ก็น่าจะเลือกทิ้งเป็น Quick Shield นะครับและทิ้ง Quick Shield และจบ turn เลยนะครับ เข้า turn ทางฝั่ง Neo Nectar นะครับ ดูซิว่าจะ ride เป็นอะไร และ ride มาเป็นโอลิเวอร์นะครับ และ call มาเป็นซิเวียนะครับ skill ซิเวียเมื่อลงมานะครับเสก Plant token 1ใบนะครับจากนั้นใช้ skill ของโอลิเวอร์นะครับถ้าเกิดใน soul มีการ์ดติด name อบูลอส2ใบขึ้นไปนะครับ counter blast 1นะครับ retire rear guard 2ใบแล้วเลือก text ใด text หนึ่งนะครับตอนนี้ทางฝั่งเนโอเลือกเป็น text บวก 20,000 บวก cri นะครับ และโจมตีไปทางโนวาไม่กาดนะครับรับ2 cri ไปเลย ไม่มี trigger นะครับแถม God Hand ตก dam ด้วยนะครับและจบ turn เลยนะครับ เข้า turn ทางฝั่งโนวาแกปเปอร์นะครับ จะทำยังไงต่อนะครับ เขาจะมี God Hand หรือยังนะครับ และ ride มาเป็น Stylish Hustler นะครับ ต่อด้วยการ Call Fusing Striker ลงมาที่ rear นะครับ ไม่ ride ลง van นะครับ แต่ใช้ skill เมื่อลงนะครับ เปิด 5 หา God Hand แล้วเจอนะครับ ก็ถ้าหยิบขึ้นมือก็ต้องทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนั่นเองนะครับ การที่ไม่ ride Fusing Striker ไว้ที่ Vanguard นะครับ แสดงว่ายังอยากจะเก็บ Fusing Striker นะครับ ไว้ใช้ใน turn ถัดไปนั่นเองนะครับ และช็อตนี้ Vanguard บิดโจมตีเลยนะครับ ถ้าเช็ค front ช็อตนี้จะบวก 15,000 แต่ว่าได้เป็น heal trigger แทนนะครับ ทางฝั่งเนโอก็ปล่อย และ Fusing Striker โจมตีครับ ได้การ์ดไปและจบ turn เลยครับเบรกไปที่2 damage นะครับ เข้า turn ทางฝั่งเนโอเนกต้านะครับ ดูซิว่าจะ ride เป็นอะไร และ ride ตัวแรกนะครับ มาเป็นอับลอสเซฟิลอสดากอนนะครับ เลือกเป็น Imaginary Gift Force 1ลงที่ rear guard นะครับ และ call มาเป็นทหารเสือใบใหม่นะครับมาติน่านะครับ เป็น con นะครับ อยู่บน rear บอกว่าถ้าเกิด turn นี้เนี่ยการ์ดใบนี้นะครับ ลงมาจากกองการ์ดนะครับ เขาจะได้บวก 5,000 และก็บวก critical นั่นเองนะครับ และ call มาเป็นซีซิเลียอยู่ที่ rear guard นะครับ และใช้ skill ของ a b l o s e p h i l o Dragon นะครับ Activate นะครับ retire rear guard ของคุณ 1 ใบนะครับ จากนั้น call Plant Token ไม่เกิน 2 ใบเนี่ยลงช่อง rear guard นะครับ จะเป็น Plant Token ที่มีการอัปเกรดขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับ และ call เพิ่มมาเป็น a b l o s เกรด1นะครับ และช็อตนี้ตีตัด Fusing Striker ไปนะครับ และ Vanguard โจมตีนะครับ เช็คไม่ได้ trigger นะครับ ทางฝั่งโนวารับไปตกเป็น front trigger นะครับ บวก 10,000 ไปนะครับ ยืน 19,000นะครับ อีกข้างโจมตีไม่เข้านะครับ 18,000 ก็เบรกไปที่2 damage และเข้า turn ทางฝั่งโนวาเลยนะครับ มาแล้วครับ ride เป็น God Hand Dragon นะครับ Accel 2 นะครับจั่ว1นะครับ และช็อตนี้ ถึงแม้ตัวเล่นจะถูกตัดไปนะครับ แต่ก็ยังลงมาเป็น Lumina Dragon นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวตีที่ค่อนข้างกดดันนะครับ ต่อด้วย Kick Typhoon นะครับ call ลงช่อง Accel นะครับ ซึ่ง skill จะบอกว่าถ้าเกิดเขา call ลงช่องพิเศษนะครับ หรือว่าลงช่อง Vanguard เนี่ยจะเลือกบวก unit นะครับ 5,000 ได้นะครับ จนจบ turn อีก skill หนึ่งของ Kick Typhoon นะครับ อย่างที่เรารู้กันเลยนะครับ เป็นหนึ่งตัวที่สามารถทำ wave ได้นะครับ ถ้าเกิดแถวหน้าเนี่ยเต็มทุกใบนะครับ เมื่อโจมตีนะครับ counter blast 1 stand rear guard 1ใบนะครับ และ call มาเป็น Kick Typhoon อีกข้างนะครับ ต่อด้วยเคดอ Mechanic นะครับ และ Vanguard บิดโจมตีเลยนะครับ ใช้ skill ของ God Hand นะครับ counter blast 1นะครับ ทิ้งมือ1เมื่อโจมตีนะครับ จะบวกได้นะครับ แล้วถ้า Vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3เนี่ยจะได้ critical บวก1ด้วยนะครับ ช็อตนี้เนโอถึงกับต้องให้ PG เลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ และ skill continue ของ God Hand ก็ทำงานแล้วนะครับ เมื่อเช็คได้ front trigger นะครับ God Hand เนี่ยจะบวกให้ front อีก 10,000นะครับ กลายเป็นว่า front trigger ที่เช็คออกมาเนี่ยจะบวกเข้าไปเลย 20,000นะครับ แถวหน้าได้ไปแล้ว 20,000นะครับใน drive ที่1นะครับ drive ที่2บอร์ดนะครับ drive ที่3บอร์ดนะครับ และเลือกใช้เป็น skill ของ Gun Trooper นะครับ เมื่อเช็คได้ normal unit นะครับ counter blast 1 retire ตัวเองนะครับ จะบวกได้ให้ Vanguard นะครับ จากนั้นใช้ skill ของ K-Dog Mechanic ต่อนะครับ เมื่อเห็นการ counter blast นะครับ retire ตัวเองนะครับหงาย dam นะครับ และ drive ที่ 4 ที่เพิ่มมาได้เป็น front trigger อีกใบนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยแถวหน้าบวกไปแล้ว 40,000นะครับ แถมยังมี Kick Typhoon แล้วก็ Lumina Dragon ด้วยนะครับ ค่อนข้างกดดันนะครับทางฝั่งเนโอ และ Kick Typhoon โจมตีนะครับ 49,000 นะครับ แรงขนาดนี้ใครจะการ์ดไวนะครับ และโจมตีฮิตเป็นที่เรียบร้อย skill ของ Lumina Dragon ทำงานนะครับ เมื่อเห็น unit อื่นโจมตีฮิตนะครับ ตัวเองบวก 15,000 จนจบ turn และลูมิน่าตีซ้ำครับ และปิดด้วย Kick Typhoon นะครับ stand ลูมิน่าอีกใบ ทางฝั่งเนโอเกือบตายนะครับ ได้ Final Heal มานะครับ แม้ถึงพลังจะโจมตีแรงแค่ไหนนะครับ แต่ทางฝั่งโนวาโจมตีแค่ตัวละ1 damage นะครับ เพราะงั้นช็อตนี้เนี่ยทางฝั่งเนโอก็เลยรอดไปนะครับ และเข้า turn ทางฝั่งเนโอเนกต้านะครับ ride เป็นซิซิเลียนะครับ เลือกเป็นฟอร์สวันนะครับ ลงช่อง rear guard นะครับ skill ของซิซิเลียนะครับ Activate นะครับทำงานนะครับ counter blast 1 retire rear guard 1ใบนะครับ เปิด top deck 5ใบนะครับ จากนั้น call การ์ดไม่เกิน 2 ใบนะครับ ลง rear และสับกองการ์ดนะครับ โอ้โห และช็อตนี้นะครับ call 2ใบมาเป็นทหารเสือทั้งคู่นะครับ เป็นมันติน่านะครับกับกัสโทเน่นะครับ ทั้งคู่เป็นใบใหม่นะครับ จากชุดนี้นะครับ และถ้าใน soul มีเกรด3นะครับ จะได้ call เพิ่มอีกใบด้วยนะครับ และ call มาเป็นทหารเสืออีกใบนะครับ โอ้โหสามใบนี้เป็นทหารเสือทั้งหมดเลยนะครับ ใบนี้ก็เป็นอีก1 unit ใบใหม่นะครับทัวเล่นะครับ จากนั้นบวก unit แถวหน้า3ใบ10,000นะครับ ก็เรียกว่าเป็น life 2นะครับ จะค่อนข้างได้เปรียบนะครับ ซึ่งช็อตนี้นะครับกาสโทเน่ที่อยู่ในแถวหลังเนี่ยก็จะได้บวก 10,000 ด้วยนะครับ จาก skill continue ถ้าเกิดถูก call จากกองการ์ดนะครับ จะได้บวก 10,000 นะครับ ก็ค่อนข้างเป็นบอร์ดที่รุนแรงนะครับ และช็อตนี้ Vanguard เปิดโจมตีนะครับ ทางฝั่งโนว่าปล่อยนะครับ และเช็คได้เป็น draw trigger นะครับ ไม่ได้เป็น critical นะครับ ก็เลยไม่ได้กดดันสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมันติน่าก็บวก 5,000 บวกคีนะครับ ถ้ามาจากกองการ์ดนะครับ กำลังเลือกบวกพลังและบวกพลังให้ rear guard อีกข้างนะครับ จั่วหนึ่ง แต่ว่าเจ็บหนึ่ง dam นะครับ ไม่มี trigger นะครับ และช็อตนี้บรัน boost ให้ทัวเล่นะครับ โจมตีนะครับ 48,000 นะครับ แถม hit มี skill ด้วยนะครับ จากบันนะครับ skill ของบันนะครับ บอกว่าเมื่อโจมตีฮิตในการต่อสู้นะครับ ที่อยู่นี้โจมตีหรือ boost นะครับ จะได้เปิดดูการ์ด4ใบจากกองนะครับ แสดงการ์ดที่มีคำว่า a b o r o s ในชื่อการ์ด1ใบนะครับนำกลับขึ้นมือนะครับ ส่วนการ์ดที่เหลือเนี่ยเรียงกลับไปใต้กองนะครับ และปิดท้ายด้วยเลนมันติน่านะครับ ค่อนข้างรุนแรงแถมมี2 critical ด้วยนะครับ 53,000 2 critical นะครับ ทางฝั่งโนวาการ์ดมาด้วย heal 2ใบนะครับ ตอนนี้ 52,000 แล้วนะครับ ขออีก 5,000 นะครับ แต่ให้ 15,000 เลยนะครับ และจบ turn นะครับ ก็รอดไปนะครับสำหรับโนวาแกปเปอร์ และเข้า turn ทางฝั่งโนวานะครับ ช็อตนี้จะต้องปิดเกมแล้วนะครับ rear guard ก็อยู่ครบนะครับ คิกคิกไทฟูน2ตัวนะครับ มี2 counter blast ด้วย ก็ดูซิว่าทางฝั่งโนวาเนี่ย จะปิดเกมยังไงนะครับ เห็นทางฝั่งเนโอเนกต้าเช็ค ได้ PG ขึ้นมือไปแล้วด้วยนะครับ และ call มาเป็น Fusing Striker นะครับ เมื่อลงนะครับเหมือนเดิมนะเปิด5หา God Hand นะครับ แต่ว่าช็อตนี้น่าจะไม่ได้อยากได้ God Hand แล้วนะครับ แต่อยากจะได้ผลของ Fusing Striker นะครับ ที่จะมอบ พลังนะครับให้อีก 5,000 จากการได้เช็ค front trigger นั่นเองนะครับ และ call มาเป็น Silver Feet อีกใบนะครับช็อตนี้ตอนนี้เนี่ยเช็ค front 1ทีนะครับ บวกไปถึง 30,000 เลยนะครับ และ Vanguard เปิดโจมตีเลยนะครับ ใช้ skill นะครับ counter blast 1ทิ้งมือ1นะครับ บวกได้นะครับ van อีกฝ่ายเป็นเกรด3บวกคีด้วยนะครับ ช็อตนี้กดดันนะครับ 21,000 นะครับ ทางฝั่งเนโอนิต้าการ์ดนะครับ ได้เดียวเข้านะครับ เจอเข้าไม่ว่าอะไรก็ตายนะครับช็อตนี้ และ front trigger ออกมานะครับ บวกไปเลยนะครับ 30,000 นะครับ ทะลุการ์ดกันเลยทีเดียวนะครับ2 critical 2 damage ครับ และจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นชัยชนะทางฝั่งโนวาแกปเปอร์นั่นเองนะครับ
สำหรับใครที่อยากติดตามงานแข่ง Cardfight Vanguard format ภาษาไทยนะครับผมสามารถติดตามพวกเราที่หน้าเพจ FRG Frigid ได้เลยนะครับผมทางเราจะมี replay งานแข่งขันรอบชิงประจำสัปดาห์นะครับผม vlog งานแข่งใหญ่ประจำปี decklist และข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Cardfight Vanguard format ภาษาไทยนั่นเองนะครับผม แล้วก็เราขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับผม TSK Game นะครับผมหากว่าท่านใดฮะอยากลองทำเกมของตัวเองนะฮะหรืออยากได้คำปรึกษาเกี่ยวกับการสร้างเกมนะครับผมก็สามารถติดต่อไปที่หน้าเพจ TSK Game ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมพอคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพันนั่นเองนะครับผม